แม่ รู้สึกสามัคคีชุมนุมรุมสกรัมก้าวไกลยังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกโดดเดี่ยวแทนก้าวไกลจริงๆนะ ขนาดฝ่ายค้านด้วยกันอย่างประชาธิปัตย์นายอี้ก็ออกมาแฉ เรื่องของสส เนาะ ที่ปลอมลายเซ็นของผู้ช่วยสส รับเงินเองอะไรแบบนี้ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ออกมายื่นยุบพรรคก้าวไกล รวมไทยสร้างชาตินั้น วันนี้ก็ออกมาจะชงลดสัดส่วนประธานกรรมาธิการอีก ซึ่งก็ไม่รู้จะรีบไปไหนนะคะก็ในเมื่อเรื่องนี้มันยังไม่เสด็จเลยยังไม่รู้เลยว่าสองสสที่ถูกขับออกไปเนี่ยจะไปอยู่พรรคไหนจะหาพรรคได้หรือเปล่าถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกตั้งใหม่ก้าวไกลเขาก็อาจจะได้กลับมาก็ได้มันยังไม่แบบเสด็จน้ำเลยก็ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนนะคะโดยคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ค่ะสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะวิปรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อกรณีที่ มติก้าวไกลเนี่ย ขับสสออกจากสมาชิกพรรคเพิ่มเติมทำให้จำนวนสสต้องลดลงอีก2เก้าอี้ซึ่งปัจจุบันมีสสที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่ที่147คน โดยบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะจะมีผลต่อโควต้าประธานกรรมาธิการสามัญ และกรรมาธิการประจำสภาแน่นอนนะที่ต้องคำนวณสัดส่วนใหม่ โดยบอกว่าเดี๋ยวจะนำประเด็นนี้หารือกับที่ประชุมวิปรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เปิดสมัยประชุมในเดือนธันวานี้เพราะ ในประเด็นโควต้าประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการเนี่ย เป็นไปตามมติวิปรัฐบาลและข้อบังคับของสภา ในการคำนวณสัดส่วนประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการที่ผ่านการพิจารณาไปเนี่ยนะคะ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานะของคุณพิธาที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่ และกรณีที่ก้าวไกลขับหมออ๋องออกจากสมาชิกพรรคทำให้โควต้าในส่วนของประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ องค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนแล้วก็กองทุนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ต้องแบ่งครึ่งกับก้าวไกล โดยขณะนี้ นายสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะ ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมาธิการดังนั้นค่ะหากจำนวนสสของก้าวไกลลดลงเป็นไปได้ว่าประธานกรรมาธิการกิจการศาลตามสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ต้องอยู่ยาวครบเทอม เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง คือประเด็นเนี่ยแบบอยากจะเป็นประธานกรรมาธิการยาวๆ เขาก็อุตส่าห์ใจดีแบ่งให้นะ แล้วก็ได้นั่งก่อนด้วย แต่แบบอยากอยู่ยาวติดนิสัยลุงตู่มาไง พรรคนี้เนี่ยแม่ไม่ได้เลย ประเภทที่แบบขอเวลาอีกไม่นาน แต่อยู่ยาว เขาอยากอยู่ยาวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น สำหรับ2 สส ที่เคยสังกัดพรรคก้าวไกลมาก่อน หากย้ายไปสังกัดพรรคใดและทำให้สัดส่วนของพรรคนั้นมีสสเพิ่มมากขึ้น หรือหากหาสังกัดพรรคใหม่ได้ไม่ทันระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดต้องเลือกตั้งใหม่ ดังนั้นการคำนวณสัดส่วนกรรมาธิการ รวมถึงประธานกรรมาธิการเนี่ยต้องนำมาพิจารณาใหม่ ตามระเบียบของสภาเช่นกัน ซึ่งก็รู้แหละค่ะว่ามันต้องมีการนำมาคำนวณใหม่ แต่ประเด็นเนี่ยก็รอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนไหมล่ะ แต่ก็อย่างว่า รอได้ไงอ่ะ เพราะว่าที่ตัวเองนั่งเป็นประธานอยู่เนี่ย เผื่อจะได้อยู่ยาว เหมือนก่อนหน้านี้ที่ลุงตู่แกได้อยู่ยาวนะ